สวัสดีค่ะ พบกับมด Cinnamongal อีกแล้วนะคะ วันนี้นี่มาในลุคชุดอาบน้ำเต็มยศเลย แปลกตาใช่ไหมก็วันนี้นะคะทางนีเวียค่ะเขาท้าให้มดพิสูจน์ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จะมีเลยนะคะ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยขายดีมากในยุโรป โดยเฉพาะที่ฝรั่งเศส พอดีว่าเพื่อนมดไปแล้วบอกว่าโหตัวนี้นี่หมด shelf เลยนะคะ เป็น best seller มากๆเลยค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมมาดูกันเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่มดพูดถึงเนี่ยคืออะไร นี่เลยค่ะ Nivea In Shower Skin Conditioner นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ล่าสุดของ Nivea เลย เขามี 2 สูตรค่ะ สูตรนี้สีน้ำเงินเนี่ยสำหรับผิวที่แห้งมากเลย มีส่วนผสมของ almond oil ด้วยนะคะ เขาจะแบบชุ่มชื้นสุดๆเลย แต่ว่าตัวนี้มดจะไม่ใช้วันนี้เพราะว่าผิวมดไม่แห้งขนาดนั้นค่ะ วันนี้มดจะใช้สีขาวนะคะ เป็นสูตรสำหรับผิวธรรมดาและผิวทั่วๆไปนะคะ มีส่วนผสมของ Sea Mineral นะคะ กลิ่นเขาก็จะออกเป็นกลิ่นแบบทะเลเบาๆ สบายๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าไม่ใช่ครีมอาบน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า use after cleansing นะคะ ก็คือคุณต้องอาบน้ำเรียบร้อยแล้วคุณก็ค่อยใช้โลชั่นตัวนี้นะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการวัดความชุ่มชื้นผิวก่อนดีกว่า จะได้รู้กันว่าหลังทดลองใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นเครื่องวัดความชุ่มชื้นผิวนะคะ แล้วก็พลิกเข้ามานะคะ แล้วก็แตะลงไปที่ผิว แล้วก็กด ออกมาแล้วนะคะ ผิวเนี่ยอยู่ในช่วง normal นะคะ เกือบจะแห้งแล้วล่ะนะ แล้วก็ความยืดหยุ่นเนี่ยอยู่ตรง normal เหมือนกันแบบว่าเกือบจะไม่ดีแล้วล่ะ ก็คือเป็น 36 กับ 33 นะคะ อันนี้คือ before นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทดสอบกันแล้วนะคะ โดยที่มดจะทำความสะอาดผิวทั้งสองข้าง วันนี้เราจะทดสอบที่แขนให้ดูกันนะคะ ก็เริ่มจาก ใช้ เจลอาบน้ำนะคะ ล้างทั้งสองข้างเลยให้สะอาด ปกติเนี่ยเวลาเราใช้พวกโลชั่นเนี่ยเราก็ต้องซับตัวให้แห้งก่อนอ่ะแล้วเราก็ ทาโลชั่น อันนี้จะเป็นโลชั่นที่ของมดที่เตรียมไว้นะคะ แต่ว่า Nivea In Shower Body Lotion เนี่ย เราผิวเปียกแบบนี้ได้เลยนะคะมดใช้สูตรสีขาวนะคะ ลงไปที่ผิว แล้วก็ ลูบผิวให้ทั่วนะคะ ตอนผิวเปียกๆนี่แหละ ลูบเลยลูบเลย หลังจากนั้นล้างออกค่ะ พอเราล้างออกเรียบร้อยแล้วก็คราวนี้ก็ค่อยมาซับผิวค่ะ เราไม่จำเป็นต้องทาโลชั่นเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าผิวเราเนี่ยจะนุ่มเป็นผิวที่เหมือนทาโลชั่นเรียบร้อยเลย โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาทดสอบความนุ่มแล้วความเด้งของผิวนะคะด้วยเครื่องการทดสอบของ Nivea ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันนะคะว่าหลังจากทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไง ข้างนี้นะคะคือข้างที่ใช้ Nivea In Shower นะคะ เรามาดูกันว่าเขาได้เท่าไหร่ ความชุ่มชื้นอยู่ที่ 82 นะคะ ส่วนความยืดหยุ่นเนี่ยอยู่ที่ 90 นะ ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ เพราะตอนแรกเพื่อนๆจำได้ไหมว่าของมดนี่คืออยู่เกือบแบบแย่มากประมาณ 30 กว่าๆเองนะคะ ทั้ง2อัน อันนี้ขึ้นมาเกือบ100เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างที่เราใช้โลชั่นทั่วๆไปนะคะ โอเค ข้างนี้นะคะ ใช้โลชั่นทั่วไปนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น โลชั่นทั่วไปอยู่ที่ 56 กับ 61 นะคะ ความชุ่มชื้น 56 แล้วก็ความยืดหยุ่นอยู่ที่ 61 ก็คือ normal เหมือนกัน ก็ถือว่า หมดได้ทดสอบแล้วก็โอ้ Amazing เหมือนกัน ก็คือ Nivea เขาก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ให้ความยืดหยุ่นได้เพิ่มปริมาณได้สูงสุดแบบสูงมากอะ่ะ เพราะว่าเราจากที่ 30 กว่าใช่ปะขึ้นไปเกือบ100เลยก็ถือว่าโอเค Amazing ดีเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นการทดสอบแบบที่มีเครื่องวัดเพื่อเป็นการพิสูจน์นะ แต่ว่ามดอยากจะบอกว่า บางทีเครื่องวัดเนี่ยเราต้องรู้สึกเองจริงนี่ข้างนี้คือแบบ อยากให้เห็นแบบ เนี่ยเนื้อมันนุ่มแล้วมันดึงดึงมากเลยอะค่ะดึบดึบมากแล้วส่วนข้างนี้เนี่ย ก็คือปกติทั่วไปเพราะว่าพอทาโลชั่นไปก็จะแห้งไปแต่ตัวนี้เหมือนเคลือบตัวอยู่แต่ว่าไม่เหนียวนะคะโอเคมดลองที่แขนแล้วเดี๋ยวยังไงมดขออนุญาตไปอาบน้ำทั้งตัวก่อนนะคะจะได้รู้ว่าผลของการใช้ทั้งตัวเนี่ยมันออกเป็นยังไง ค่ะหลังจากที่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วจะบอกว่าผลหลังใช้เนี่ยนะคะมดชอบตรงความรู้สึกที่เขาเคลือบผิวได้ดีแล้วให้ผิวนุ่มนะคะแล้วก็เราสามารถใส่เสื้อผ้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้แห้งเลยเพราะว่าไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยค่ะมันรู้สึกว่านุ่มเด้งชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มน้ำมากเลยก็สำหรับใครที่อยากทดลองจะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีในประเทศไทยนะคะมดเป็นคนแรกที่ได้ลองใช้จะบอกว่าดีใจมากขอบคุณนีเวียมากๆเลยแต่เพื่อนๆใครที่อยากได้ใช้แบบมดนะคะลองเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ Nivea Thailand ค่ะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะมีกิจกรรมแจกอยู่ไปลองเล่นดูค่ะเผื่อจะได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็คุณจะได้รู้สึกว้าวเหมือนที่มดรู้สึกค่ะ